พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่แปดธันวาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณวาติโมเลีย นากาแลนด์อินเดีย ในหัวข้อเรื่องแสดงออกไม่ได้ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบข้อหนึ่งถึงห้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบหกข้อแปด พระองค์ทรงนับการระหกระเหินของข้าพระองค์ทรงเก็บน้ำตาของข้าพระองค์ใส่ขวดของพระองค์ไว้น้ำตานั้นไม่อยู่ในบัญชีของพระองค์หรือพระเจ้าค่ะ คุณวาติโมเลียเป็นพยานว่า
คุณแม่ผู้ล่วงลับของผมได้รับวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับระยะลุกลาม เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้เป็นการทดสอบความเชื่อครั้งใหญ่ บ่อยครั้ง เมื่อผมรู้สึกอึดอัด เพราะความกลัวที่จะสูญเสียคุณแม่ไป ผมจะไปหาที่เงียบในโรงพยาบาล และร้องไห้อย่างขมขื่น ขณะที่ผมก้มศีรษะลงเพื่ออธิษฐานเพื่อคุณแม่ บางครั้ง เมื่อเราถูกความเศร้าโศกทุกข์ใจ และภาระหนักกดทับมากเกินไป เราไม่สามารถแสดงถึงสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นคำพูดได้ ในช่วงเวลานั้น การถอนหายใจ การคร่ำครวญ หรือการร้องไห้ อาจเป็นสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ เมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้า บางครั้ง สิ่งที่เราแสดงออกเป็นคำพูดไม่ได้ กลับปรากฏออกมาในรูปแบบของน้ำตา นี่เป็นรูปแบบหนึ่งของการอธิษฐานที่บริสุทธิ์ และจริงใจที่สุดในรูปแบบหนึ่ง พระเจ้าทรงทราบในสิ่งที่อยู่ในใจของเรา พระองค์ทรงวินิจฉัย และทรงเก็บทุกคำอธิษฐานของเราไว้ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม ข้อคิดสำหรับวันนี้ น้ำตาคือคำอธิษฐานที่ไปถึงพระเจ้า เมื่อไม่มีแม้แต่ถ้อยคำร้องทูลต่อพระองค์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่มีปัญหาในการอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบว่า การทดลองจะเสริมสร้างความเชื่อ และทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น เมื่อหมดเรี่ยวแรง ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่า พระองค์ทรงสถิตอยู่ใกล้ ขออธิษฐานตามแบบที่พระเยซูทรงตรัสสอนว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่กระทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ ฤทธิเดช และพระสิริ เป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ